สวัสดีค่ะ พี่จะมาแบ่งปันในการปิดการขายนะคะใน inbox นะคะ เวลาสมมติว่านะคะเราต้องเรียนรู้เรื่องนี้ค่ะสำคัญมาก ถ้าหากว่าเราขายของเป็นแต่เราปิดการขายไม่เป็นเนี่ยค่ะเราจะไม่สามารถดึงดูดเงินลูกค้าได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนนึงนะที่อยากจะมาเป็น dealer นะร่วมทีมกับการขายสบู่ล้างหน้ากับนิดนะคะอ่ะทำไม มันรู้สึกว่ามันอยู่สูงกว่าคนค่ะพี่น้อง <coughs> มีความสุขจากข้างในค่ะฝึกไว้ <laughs> เวลาลูกค้าเขาจะ inbox มาหาเราเนาะก็เห็นเราโพสต์ขายทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยอยู่ดีเขาก็สนใจค่ะ ราคาเท่าไหร่เนาะเราก็ต้องใช้จิตใต้สำนึกในการคุยกับเขาใช่ไหมอันดับแรกเลยค่ะ เราก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้ามาวันนี้นะ ลูกค้าจะปิดการขายได้ทุกคนแน่นอน เราต้องรู้สึกดีก่อนค่ะนะว่าเราจะช่วยเหลือเขาได้แน่นอนน่ะ คนนี้จะเอาแน่นอนน่ะ เราต้องรู้สึกดีใจก่อนค่ะ แล้วที่สำคัญก็ทักมานะคะ สนใจค่ะ ราคาเท่าไหร่ถามปัญหาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าฮัลโหลรู้แล้วแต่จะคุยว่ายังไงเนาะคุณลูกค้า มีปัญหาผิวหมองคล้ำหรือเป็นสิวไหมคะหรือว่าผิวไม่เรียบรูขุมขนกว้าง มีริ้วรอย รอยดำรอยแดงหรือรอยแตกลายคะถามลูกค้าไปแล้วลูกค้าก็จะบอกว่า ใช่พี่มีปัญหาเหล่านี้เลยอะนะเขาก็จะบอกมา แล้วพี่อยากหายจริงไหมคะ พี่อยากดีขึ้นไหม พี่เคยใช้ครีมใช้อะไรดูแลตัวเองมาก่อนหน้านี้ไหมคะ เนี่ยถามลูกค้าค่ะ แล้วลูกค้าก็จะตอบว่าเคยใช้หรือไม่เคยใช้เนาะ ถ้าลูกค้าเคยใช้ใช่ไหม ลูกค้าสมมติว่าลูกค้าหน้าติดสารสเตียรอยด์เนาะ พี่อาจจะแบบหน้าติดสารสเตียรอยด์ใช่ไหมคะ พี่มาเจอหนู พี่อาจจะยังไม่เปิดใจเนาะพี่ แต่หนูมีประสบการณ์ด้วยจากตัวหนูเอง หนูเป็นหน้าติดสารสเตียรอยด์นะ แล้วแม้กระทั่งอย่างพี่นิดจะพูดแบบนี้เลยค่ะว่า หนูเนี่ยเคยผ่านการนะคะดูแลนะคะ เปิดพูดถึงเปิดไม่ได้หรอก เพราะว่านะคะเป็นช่อง YouTube ใจก็อยากจะเปิดเพลงนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ยินเสียงเพลงเพราะๆเหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่นะคะ เปิดเพลงน้ำตกเสียงเงินแล้วกันนะ แต่ถ้าได้มากอะเดี๋ยวนะเอา ตาไปจ้องก็มาเลยแหละ ดึงดูดมาเลยล่ะ <coughs> เอาเข้าไป สมมุติว่าลูกค้าเนาะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นสิวผดใช่ไหมคะสิวผื่นใช่ไหมพี่ หรือแม้กระทั่งรูขุมขนกว้างหรือหน้าหมองคล้ำใช่ไหมพี่ปกติเป็นคนผิวแบบไหนต้องถามลูกค้าด้วยเป็นคนผิวขาวแล้วหน้าคล้ำไหมคะหรือว่าผิวโทรมไหมคะ เขาอาจจะบอกว่าเขาขาดอาการดูแลมากี่ปีแล้วเนาะพี่หนูขออนุญาตดูใบหน้าพี่ได้ไหมคะหนูอยากรู้ว่าใบหน้าที่พี่มีปัญหาเนี่ยขนาดไหนถึงจะดีขึ้นใช้สบู่ของเราขนาดไหนถึงจะดีขึ้นใช้ครีมใช้กันแดดหนูขนาดไหนถึงจะดีขึ้น ถ้าเป็นไปได้ให้เราขอ รีวิวลูกค้าถ้าบางคนก็ยังไม่ให้ดูก็ไม่เป็นไรนะพี่แต่บอกเลยเนี่ยของเราเนี่ยใช้นะคะ3วัน8วัน10วันค่ะ ก็รู้สึกได้เลยว่าผิวกระชับหน้ากระจ่างใสค่ะไม่พอสิว ตอนอย่างเช่นที่จะพูดถึงตัวเองเนาะ ตอนที่นิดเนี่ยใช้มาประมาณคือมีสิวบริเวณข้างแก้มตรงนี้แล้วก็เป็นสิวผดด้วยค่ะ ก็ประมาณ7วันขึ้นไปค่ะนะผิวเรากระจ่างใสประมาณ10วันค่ะสิวเรายุบค่ะแล้วก็รอยตนบนใบหน้ามันหายไปค่ะนะสาเหตุนี้ล่ะที่หนูก็เลยเปิดใจให้กับสบู่ของหนูตัดสินใจสั่งมาเทสแล้วก็สั่งมาขายด้วยค่ะเนาะเลยมาตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์เองแล้วก็พูดไปค่ะว่าเนี่ยมันใช้ดียังไงเนาะถ้าพี่มีรูขุมขนกว้างใช่ไหมใช้แล้วก็จะกระชับค่ะหน้าก็จะใสขึ้นตั้งแต่ก้อนแรกเลยค่ะกล้าการันตีเลยนะคะพี่ว่า1ก้อนแรกอ่ะพี่ผิวพรรณจะดีขึ้นค่ะแล้วหนูก็มีหนูอ่ะยังไม่แต่งรีวิวหรอกพี่แต่หนูเนี่ย เอาไปให้ลูกค้าเทส 3-4 คนเขาก็บอกว่าใช้ดีนะคะ หน้าหายมัน แต่บอกเลยนะคะพี่ครั้งแรกที่ใช้อ่ะพี่จะพึงพอใจเลยว่า ใช้ครั้งแรกปุ๊บหน้าหายมันเลยค่ะผิวชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีเลยสมมุติว่าพี่ทำงานเหนื่อยๆมาจากการทำงานเนี่ยพี่อาบน้ำปุ๊บมันจะเย็นสดชื่นเลยค่ะมันจะสบายแล้วไม่แสบหน้าไม่แสบตาด้วยนะคะ เชื่อไหมพี่ก็ไม่แสบหน้าเลยเพราะไม่เคยใช้สบู่มาเยอะบางตัวก็แสบหน้าด้วยนะเข้าตาก็ไม่ได้ก็แสบอย่างเงี้ยค่ะนะ สบู่ตัวนี้มันตรงใจเราตรงนึงมันกระชับแล้วก็รูขุมขนกระชับไม่พอสิวมันยุบเนี่ยบางทีตอนนั้นวันนั้นขึ้นอยู่ตรงนี้หายแล้วค่ะเนี่ย กำลังเป็นอยู่นะคะเพราะเราต้องแต่งหน้าเราต้องเจอฝุ่น มันก็มีบ้างที่เป็นสิวแต่ไม่ต้องกลัวพอเป็นสิวเรามีสบู่ดีเดี๋ยวก็หายนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเล่าให้ฟังเนี่ยปิดการขายแค่ตรงนี้ลูกค้าบอกปัญหามาแล้วก็แก้ไขด้วยสบู่ของเราเนี่ยจะดีแบบนี้แบบนี้ นะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าพี่ให้เปิดใจให้หนูนะหนูขอดูรีวิวพี่ตอนนี้ หนูจะได้ตอบถูกว่าพี่ต้องใช้นานขนาดไหนมันถึงจะหายอย่างพี่เนี่ยเคยเจอลูกค้าที่หน้าติดสารแต่เตียรอยนะกว่าเขาจะเปิดใจอ่ะมาหาเราก็แบบโอ้นะ นานพอสมควรแล้วเราก็เปิดใจเขาใช้เขาสั่งไป5ก้อนแรก อ่ะใช้แค่ก้อนแรกสิวยุบไปเนาะแล้วสิวมันผดมาอีกก็ใช้ต่อจนแบบ สิวมันผิวมันเริ่มดีขึ้นแล้วจนแบบมันผดออกมาแล้วผิวมันเริ่มดีขึ้นอ่ะนะคะ บางทีอ่ะนะทุกคนการที่เราหน้าติดสารสเตียรอยด์เนี่ยมันต้องใช้นานมากกว่า3เดือนหลักๆคือ4สัปดาห์ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นเยอะเนี่ยโดยเฉพาะสิวสเตียรอยด์เนี่ยต้องใช้มามากกว่า3เดือนขึ้นไป เพราะ สารสเตียรอยด์อ่ะมันเข้าไปทำลายชั้นผิวอ่ะนะเยอะมันเข้าไปอยู่ข้างในพอเลิกใช้มันก็จะปวดแต่ถ้าวันนี้เรามีสบู่ดีเพื่อไปต้านอนุมูลอิสระให้แล้วก็ลดการอักเสบอ่ะ มันจะทำให้ผิวของคุณดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องคุยต้องพูดกับลูกค้านะใน inbox แล้วก็ส่งรีวิวของเราเนี่ยให้เขาดูแล้วเขาจะมีความเชื่อถือแล้วก็ถามเขาเลยว่าพี่เปิดใจรับกี่ก้อนดีคะรับกี่ชิ้นดีรับ ขายอะไรอยู่เนาะ สมมติว่าคุณขายเกี่ยวกับสกินแคร์แล้วกัน ลูกค้า ก็จะบอกมาว่าเอาเท่านั้นเท่านี้แต่บางคนยังเงียบอยู่เราก็ค่อยให้ละเอียดเขาพี่ ถ้าพี่ไม่เปิดใจวันนี้พี่พลาดมากเลยนะถ้าพี่ใช้สบู่กับหนูวันนี้พี่รู้หรือไม่ว่าพี่จะได้อะไรหนึ่งล่ะถ้าพี่มีปัญหาใบหน้าพี่มาใช้สบู่กับหนูนะพี่ใช้ดีเห็นผลหนูจะดูแลพี่จนกว่าจะหายแล้วไม่พอพี่เอาใบหน้าตัวเองเนี่ย มาเรียกทรัพย์ด้วยกัน พี่มาขายด้วยกันพี่ใช้แล้วพี่ขายอ่ะ พี่มีใบหน้าเป็นสิวใช่ไหมเชื่อหรือไม่พี่จะได้ช่วยคนที่เป็นสิวทั่วประเทศเลยนะ แล้วพี่จะมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว เยอะมาก พี่ลองคิดดูว่าคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยทั่วประเทศไทยเนี่ยส่วนมากเป็นสิวฮอร์โมนนะ บางเด็กบางคนยังไม่รู้จักการดูแลตัวเองเลยพ่อแม่บางคนอาจจะยังไม่ได้ใส่ใจลูกด้วยซ้ำแต่อย่างตัวพี่เนี่ยพี่โชคดีนะที่ตั้งแต่เด็กๆอ่ะแม่ใส่ใจตัวเองค่ะใส่ใจในการที่ว่าลูกเป็นสาวแล้วนะพาไปหาซื้อครีมอ่ะมาดูแลผิวอ่ะกลัวลูกผิวไม่ดีอ่ะนะเรายังขอบคุณแม่เลยอ่ะถ้าวันนั้นแม่ไม่พาเราไปซื้อครีมที่มาดูแลผิวหน้าตั้งแต่วันนั้นเราเรียนจบเราไปทำงาน เราก็ต้องไปเรียกผลิตภัณฑ์ค่ะต้องขอบคุณนะคะกาลิเย่ค่ะตั้งแต่ครั้งแรกนะที่เราไปใช้หรือแม้กระทั่ง Clean and Clear Clean and Clear เนี่ยใช้มาหมดหลายปีมากๆแต่ทุกวันนี้เขาไม่ค่อยผลิตแล้วไง Clean and Clear ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาแต่ใช้แล้วหน้าผิวดีตลอดเลยอะนะแต่ทุกวันนี้เขาไม่ค่อยทำแล้วมีแต่ที่เช็ดอะไรเงี้ยค่ะเนาะ ถ้าวันนั้นแม่ไม่สอนในการที่ให้เราดูแลผิวอะตั้งแต่เด็กๆอะเราก็คงมีผิวพรรณ ที่ไม่ดีแน่นอนค่ะตอนเป็นสาวๆนะคะจนถึงทุกวันนี้ยังขาดการดูแลผิวหน้าไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะเพราะเป็นคนรักผิววันนี้พี่น้องเพื่อนที่มาติดตามพี่แบบคุณมีใบหน้าที่ดีโครงหน้าสวยอยู่แล้วคุณต้องขายสกินแคร์นะคะมันถึงจะแบบ ทำให้คุณมีรายได้เยอะขึ้นค่ะ แค่เราเป็นสิวแค่เราเป็นกระแค่ผิวไม่เรียบหรือเป็นฝ้าถ้าคุณดูแลผิวให้หายนะเพื่อนๆบอกเลยนะพี่บอกเลยว่าคุณจะมีรายได้เยอะขึ้น วันนี้หน้าคุณสวย คุณขายยาสีฟัน ที่สำคัญหน้ามันต้องสวยก่อนที่ยาสีฟันด้วยซ้ำอ่ะนะ อ่ะก็ขายควบคู่กันไปไงนะคะ เราขาย แต่พี่ไม่โชว์อ่ะพี่มีแต่โพสโพสโพสอ่ะพี่ต้องเอาตัวเองออกมาโชว์มาสวยทุกวันด้วยนะอ่ะมันถึงจะขายดีขายปังค่ะนะ ในที่นี้ขายดีขายปังแล้วแต่การกระทำของเราเราลงมือทำเต็มที่หรือเปล่า กว่ามันจะขายได้อย่างพี่นิดที่ผ่านมายังบอกเลยเริ่มต้นใหม่ๆ3 เดือนค่ะพี่น้องค่อยขายได้จ้าพี่น้อง เห็นบอเจ้าข่อยยังสู่มาจนถึงซุมื้อนี้นะคะ ไม่ยังไงพี่นิดก็ไม่ยอมแพ้ค่ะพี่จะตั้งใจทำจนกว่าว่าจะขายดีขายปังค่ะแล้วช่อง YouTube เนี่ย นะ ก็ขอให้1 เดือนนี้มีคนติดตาม 1,000 คนนะคะ กำลังเร่งรีบอยู่เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะนี่แหละง่ายๆเองนี่พูดยาวไปหน่อยเนาะนะรายละเอียดอย่างอื่นด้วยเนาะ จะทำให้ทุกคนอยากให้ทุกคนรู้ว่า เฮ้ยถ้าวันนี้เราไม่รักตัวเองอ่ะใครจะรักเราล่ะนะโดยเฉพาะผู้ชายที่คุณอยากได้อ่ะนะคุณอยากได้เขามาเป็นแฟนคุณเนี่ยคุณอยากจะเป็น คุณชอบใครคุณแอบชอบใครอยู่แล้วคุณอยากจะได้แบบ ใครมาเป็นแฟนคุณสำหรับคนที่โสดนะไม่พูดถึงคนที่มีคู่แล้วนะใครที่โสดนะล่ะนะคะที่อยากจะมีสามีใหม่จริงๆแล้วผู้ชายเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงที่ใบหน้าหรอกแต่ความเป็นจริงแล้วความสวยก็ เป็นด่านแรกนะคะในการที่จะเรียกผู้ชายสักคนหนึ่งมาเป็นสามีเราเนี่ยค่ะบางคนอาจจะเรียกหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะอยากได้แบบ หล่อรวยอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> หลวงพ่อพระสังกัจจายไปขอพรปุ๊บมาหัวเราะอยู่ตรงนี้เลย หมายความว่ายังไงเนี่ยเกมอะไรเนี่ยได้ตังค์เนี่ย เอายินดีด้วยยินดีด้วย <laughs> หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน360,000เล่นอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้พี่นี่ไปขอพรหลวงพ่อ ถ้ามันได้จริงขนาดนั้นคงดีแหละ <laughs> มันเป็นเกมค่ะทุกคนแล้วเมื่อกี้ไปขอพรหลวงองค์พ่อพระพิฆเนศก็มานั่งหัวเราะให้เห็น <laughs> ยินดีด้วยเวลาเห็นเลขอะไรก็ช่างจักรวาลนะเขามาให้ว่าเราจะได้จริงไหม ยกตัวอย่างเช่นเป็นเลขเป็นเงินเป็นสลิปเงินอะไรก็ช่างอ่ะให้เรายินดีค่ะนะหรือแม้กระทั่งภาพเงินแบบเนี้ยนะ ยินดีด้วยนะเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเนี่ยเอาแบบนี้มีแบบนี้ล่ะนะคะ เนี่ย ไปแล้วนะเดี๋ยวมาแบ่งปันในเรื่องนี้นะ